เคยเห็นกันหรือยังครับลักษณะของ ผลการเวกครับผม ไม้เถาเลื้อยขนาดใหญ่นะครับ เถาของเขาเนี่ยก็จะมีหนามที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แหลมนะครับ อันตรายมากๆครับ การปลูกเลี้ยง ก็เหมาะที่จะ ทำร้านรองรับครับใช้เหล็กแป๊บหรือโครงสร้างที่แข็งแรงแบบนี้ครับ รองรับน้ำหนักแล้วก็ต้อง มีการตัดแต่ง หนามเขาทิ้งไปนะครับให้เกลี้ยงแบบนี้ครับ เพราะถ้าไม่ตัดเนี่ยครับสิ่งที่ เห็นอยู่ก็คือความอันตรายตรงนี้ครับ นะครับ นี่ครับ โครงสร้างต้องแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะการใช้เหล็กแป๊บ ดูหนามของเขาครับ แหลมและยาวแบบนี้ครับอันตรายมากเลยนะครับ ฉะนั้นหากต้องการ ปลูกทำซุ้มควรที่จะ ตัดแต่ง หนามเขาออกไปนะครับผมเนี่ย เหมือนเดือยไก่เลยครับเนี่ยครับ แข็งแรงแล้วก็แหลมด้วยอันตรายสุดๆนะครับผม ควรที่จะ ตัดแต่งออกมาลักษณะนี้ครับ